ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ การผลักดันสินค้าฮาลาลนะคะยังคงเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลค่ะที่จะส่งเสริมและก็สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะแต่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมที่รับชมทางบ้านนะคะว่าจะช่วยกันอุดหนุนและผลักดันสินค้าฮาลาลหรือไม่นะคะเจ้าแรกเลยวันนี้นะคะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะมาทางผลิตภัณฑ์โมโมฮิเมะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสวัสดีค่ะคุณสลินทิพย์กูใหญ่หรือว่าคุณเล็กนั่นเองนะคะวันนี้ก็นำผลิตภัณฑ์ลูกพีชญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มานำเสนอให้คุณผู้ชมอยู่แล้วแนะนำไปก่อนหน้านี้เลยว่ามีหลายอย่างมากทั้งโฟมล้างหน้านะคะโลชั่นน้ำตบ
ค่ะ
อะไรอีกเซรั่ม
ใช่ค่ะ
อืม
essence
อืม
ครีมไข่มุกญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็เจลครีมพีช
นะคะ
และ บี บี ครีมพีชค่ะ
นี่ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสินค้าฮาลาลที่พี่น้องมุสลิมหรือทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้เพราะมาตรฐานมาจากประเทศ
ทั้งหมด ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ผลิตที่ประเทศ
ญี่ปุ่นค่ะ
อ่าเอามาแบบลอนช์มาแบบอย่างนี้เลย
ทุกอย่าง แบบ แบบอย่างนี้เลยญี่ปุ่น
นะคะด้านหลังก็จะเห็นสินค้าฮาลาลแบบนี้นี่ช่วยกันถืออ่าเดี๋ยวกล้องได้จับซูมว่าเรามีฮาลาลนะคะนี่แท้ๆเลยมีแบบนี้ก็คือนำเข้าถูกต้องมีอย.ถูกต้องนะคะ
นะคะ ค่ะเราก็จะมี นี่ ค่ะ
ผู้ที่เรียกว่าอ่าอยากใช้สินค้าที่เป็นฮาลาลเป็นสกินแคร์
สกินแคร์ซึ่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
อืม
ยิ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันคือเขาไม่ใช่ประเทศมุสลิมถูกไหมคะ
ค่ะ
พอเราเจอสินค้าที่เป็นสกินแคร์ที่มีตาฮาลาลรับรองของประเทศญี่ปุ่นเลยเนี่ยก็
อืม คุณเล็กมองคุณผู้ชมนิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นหน้าสวยๆของเล็กค่ะ
ค่ะ อ่า
นี่
นะคะ
อืม
ก็จะทำให้ผู้ที่เป็นมุสลิมเนี่ยจะรู้สึกแบบอ๋อมีผลิตภัณฑ์ฮาลาล cosmetic ด้วย
ค่ะ
นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะ
ก็ผลิตภัณฑ์จะมีความอ่อนโยนและมีกลิ่นหอม
จากลูกพีชญี่ปุ่น
นะคะ นะคะหอมเหมือนลูกพีชเลย
นะคะ เพราะลูกพีชเนี่ยมีมีวิตามินแล้วก็ประโยชน์ต่อผิวพรรณมากมายนะคะ
อืมวันนี้มาแนะนำอยากรู้ว่าขายเท่าไหร่ราคาอย่างไรนะคะติดต่อได้เลยนะคะที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะเราก็จะมีทั้งเพจ Facebook นะคะนะก็คือ โมโมฮิเมะ Thailand
อื
นะคะ search เข้าไปที่
ม
โมโมฮิเมะ Thailand
นะคะ
ก็จะเจอเพจของเราแล้วก็ ไอ จี ค่ะแล้วก็ TikTok นะคะ
ที่ผ่านมาไปออกงานที่ไหนบ้างคะ
เราก็จะมีออกงานระดับเอเชียก็คือล่าสุดเนี่ยก็คืองาน
อืม
Cosmex นะคะงาน Cosmex ที่จัดที่ไบเทคบางนา
อื
ซึ่งเป็น
ม
การจัดงานที่รวมของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
ค่ะ
cosmetic ทั่วเอเชียเลยมารวมกันอยู่ที่งาน Cosmex ซึ่งจัดทุกปีค่ะนะคะปีนี้ก็จะจัดประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่งาน Cosmex เนี่ยเขาจัดให้มีฮาลาล cosmetic ร่วมกับสถาบันฮาลาลของมหาลัยสงขลานครินทร์นะคะซึ่งทาง
อืม
สถาบันฮาลาลเนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าเราเป็น สกินแคร์ฮาลาลของญี่ปุ่นนะคะซึ่งมาตรฐานถ้า
ค่ะ
Made in Japan แล้วเนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างจะให้ความยอมรับนะคะ
นะคะ อันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองห้า
ค่ะ
สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า สี่ และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
แปดเจ็ดห้าสี่
ศูนย์ แปด หก สาม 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 เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแวะเพื่อนบ้านวันนี้ที่มาด้วยกัน
ค่ะ
มาเป็นแพ็กเกจคู่ตลอดนะสำหรับสบู่น้ำดินนะคะเป็นสบู่ที่สัปดาห์ที่แล้วเรามาพูดคุยกันไปแล้วว่าเป็นเรื่องของหลักศาสนาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่ผลิตออกมาตอบโจทย์ พี่น้องมุสลิมที่ต้องการจะชำระล้างนะคะ
ค่ะ
ให้ตรงตามหลักศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอเสริมนะคะ ก็คือสบู่เหลวน้ำดินขาวนะคะ ชื่อของมันคือสบู่เหลวน้ำดินบายจันนะนะคะจริงๆจันนะแปลว่าสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำดินก็ตรงตัวเลยก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นสบู่เหลวที่ทำมาจากน้ำดินขาวจากธรรมชาติ หลักของอิสลามอะค่ะ ความสะอาดจริงๆที่มาของมันนะคะ คือ ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของผู้ศรัทธาในหลักของอิสลาม แล้วเราก็จะมีกฎระเบียบในการล้างสิ่งสกปรกหรือที่เราเรียกว่านายิสอยู่หลายแบบนะคะ
ค่ะ
นายิสก็คือสิ่งสกปรกมีทั้งแบบเบาแบบกลางและแบบหนักแต่แบบหนักเนี่ยแหละค่ะที่คือสิ่งที่ปนเปื้อนกับน้ำลายสุนัข เช่นภาชนะที่โดนน้ำลายสุนัข เขาให้ทำความสะอาดด้วย นะทำความสะอาดเจ็ดครั้งหนึ่งในเจ็ดครั้งต้องใช้น้ำดินจากธรรมชาติ และนี่คือจุดกำเนิดว่าเออทำไมเราถึงทำสบู่เหลวน้ำดินบายยันนะนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะ ทางคุณคุณแพรคะสบู่น้ำดินเนี่ยมันสามารถชำระล้างสระผมอะไรยังไงได้บ้างคะ
จริงๆมันเป็นสบู่อเนกประสงค์เลยนะคะ เหมือนเราเหมือนเรามีทั่วไปที่บ้านใช้ง่ายๆเลย
ค่ะ
ก็คือใช้เอิ่มชำระล้างร่างกายก็ได้ล้างมือก็ได้ล้างภาชนะที่แบบในบ้านครัวเรือนล้างจานอะไรได้หมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆไม่เพียงแต่ทำความสะอาดที่บอกว่าน้ำลายสุนัขจริงๆแล้วอ่ะมันเหมาะกับครัวเรือนทุกบ้านนะคะเพราะ
ด้วย
อืม
ว่า ตัวน้ำดินเนี่ยค่ะดินขาวอ่ะเขามีแร่พวกซิลิก้าแมกนีเซียมที่ช่วยดูดสิ่งสกปรกมันก็เลยทำให้ขจัดกลิ่นคาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อื ม
ลูกค้าที่ใช้ไปที่เป็นเปิดร้านอาหารนะคะมันจะมีกลิ่นกะปิกลิ่นปลากลิ่นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็บอกมันมันดูดกลิ่นออกคือเราไม่ได้ใส่น้ำหอมแปลว่ามันไม่มีกลิ่นหอมมากบกลิ่นเหม็นแต่
ค่ะ
ใช่
มันช่วยดูดดูดกลิ่นเหม็นออกนั่นคือคอนเซปต์ของมันฉะนั้นก็เลยควรจะมีติดบ้านกันไว้ค่ะ
อืม มีกี่ขนาดบ้างและราคาเท่าไหร่บ้างคะคุณแพรเดี๋ยวให้คุณแพรอธิบายด้าน
อาของเรานะคะ
ค่ะ
นี้นิดนึง
ถ้าเป็นในส่วนของโรงงานหรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารที่ใช้ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแกลลอนขนาดห้าลิตรเลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นครัวเรือนหน่อยอ่ะเอิ่มอยู่ที่บ้านใช้ง่ายๆตั้งไว้ตรงซิงค์ล้างมือหรือว่าล้างจานเนี่ยก็จะเป็นขวดปั๊มขนาด
ค่ะ อืม
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
ค่ะก็ใช้ง่ายๆเลยขวดปั๊มง่ายๆแล้วก็มีขนาดหนึ่งพกพาค่ะก็จะเป็นหลอดตามนี้เลยค่ะอันนี้ก็ขนาดห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
เผื่อเราเดินทางขึ้นรถลงเรือไป่นู่นไปนี่นะคะ
ใช
เกิดเราไปแอบไปเอ็นดูเห็นน้องหมาน้องแมวเดินข้างถนนไปลูบไปเล่นอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าจะต้องชำระล้างเราก็พกได้
ใช่ค่ะ หรือกินไก่ย่างมือเปื้อนเนี่ยก็ล้างปกติได้
อ่า
ค่ะ
เลยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เดี๋ยวมาดูนะคะ สบู่น้ำดินเป็นแบบนี้
อืม
ปั๊มออกมาอย่างนี้เลยนี่เปิดให้ดูจะเป็นแบบลักษณะของเหลวก็
อา
ค่ะ
เหมือน
ใช่ค่ะ
เหมือนเจลเหมือนครีมทั่วไปนะคะ
ทั่วไปเลยใช่
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าเป็นฟองไหมนะคะตีฟองอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บอ่าอย่างนี้ปุ๊บ
อา
texture มันก็จะหนากว่า เพราะว่ามันเป็นดินนะคะ
อ่าจะหนานิดนึงจะใช้
ค่ะ
ใช้นิดเดียวเองนะเมื่อกี้ได้ฟองเยอะนะ
อืมฟองเยอะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้
เลยค่ะ
ฟองเขาก็จะนุ่มนะคะจริงๆเขามี
เลย ค่ะเออเหมือนมีนุ่มเหมือนมีโฟมเหมือนครีมเลยอะ
ฟองเขาจะนุ่ม ใช่ค่ะ มันก็จะอ่อนโยนต่อผิวด้วยนะคะเพราะ
คุณผู้ชม เด็กใช้ได้ไหมเด็ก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 ไปเล่นดินเล่น
เด็ก
อ่อนโยนนะคะ
ทรายไปอย่างนั้นอย่างนี้มา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่เลยเห็นไหมคะ
เรามีสารสกัดจากธรรมชาติที่ลดการสะสมจากแบคทีเรียด้วยนะคะ
อ
มันก็เลยืจะ
ม
จะจะมั่นใจเรื่องความอ่อนโยน
เดี๋ยวขอดมดูก่อน ไม่มีกลิ่นเลยจะมีกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นดินขาวกลิ่นดินนิดนึงไม่มี
ดินๆ อา
ใช่ค่ะ
กลิ่นนะคะนี่แบบนี้
ปราศจากน้ำหอม พาราเบน
อ่า
แล้วก็แอลกอฮอล์เลยค่ะอ่อนโยนต่อ
ค่ะ
ก็คือ
ผิวแน่นอน
ไม่มีอย่างแน่นอนเลยนะคะนี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
่
นี่เราล้างกันสดๆเลยนะคะ
เราก็จะรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนอะไรเคลือบๆผิวด้วยจะไม่ได้ทิ้งความแห้งอ่าอ่าพอ
อืมไม่แห้งตึงอา
ใช่ค่ะ
นิดนึงนะคะนี่
ค่ะ
คุณผู้ชมจะดูเลยนะว่ามันจะไม่แห้งตึงนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็คือจะไม่แห้งตึงจะได้ความชุ่มชื้น
เดี๋ยวฉันขออนุญาตเช็ดค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ ล้างบ่อยได้
ได้ค่ะ
บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ศาสนิกก็เองก็
ฝั่งศาสนิกใช้ได้
ต่างจะใช้ใช้ได้
หมายถึงว่าต้องใช้ทุกครั้งก่อนละหมาด
จริง จริง
ถ้าเราไปจับพวกอะไรที่ผิดหลักมา
จริงๆก็คือเวลาก่อนละหมาดเราต้องอาบน้ำละหมาดอยู่แล้ว อาบน้ำละหมาดมันก็จะมีหลักอาบน้ำละหมาด แต่ถ้าเราเปื้อนนายิสเราก็นายิสแบบหนัก
อืม
เราก็ต้องล้างด้วยน้ำดิน
นะคะอ้าววันนี้ค่ะสั่งซื้อวันนี้นะคะกับราคาเมื่อกี้บอกไปแล้วให้โปรโมชั่นเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ ปกตินะคะแบบขวดปั๊มนะคะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเผื่อปกติเลยถ้าซื้อสองกล่องช่วงนี้เราจะมีโปรเอ่อสองเอ่อสองขวด สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี แต่ถ้าเป็นวันนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในทุกๆการซื้อ
เนื่องในใกล้กับวันสตรีสากล
ใช่
อ่าวันสตรีสากลฝั่งนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นสตรีมาซื้อนะคะให้พิเศษอาจจะมีของแถมด้วยอ่าเนื่องในวันสตรีสากลแต่ที่แน่ๆลดละยี่สิบ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ บอกว่ามามาจากรายการช่องห้านะคะ
เปอร์เซ็นต์ อ่า
ก็จะได้ส่วนลดค่ะ ใช้ keyword นี้นะคะ
ค่ะ วันนี้ใกล้วันสตรีสากล
ค่ะ
คอนเซ็ปต์สีชมพูของเขาเขาบอกว่าเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีของแถมด้วยฝั่งนี้ยอมแพ้หรือไม่
ของเราก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันทุกผ่ลิตภัณฑ์ทั้ง
นี
เจ็ด ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวหน้านะคะ
ค่ะ
และชะล้างทำความสะอาดผิวหน้าทุกตัวลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจากรายการ Talk Together ช่องห้า
นี่
นะคะ
เขาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะเมื่อเราชำระล้างผิวนะคะตามหลักศาสนาให้สะอาดตามหลักแล้วเนี่ยเราก็มาบำรุงผิวกับฟากฝั่งนี้นะคะเป็น
ค่ะ
Together ได้เลยนะคะก็คือมาสวยด้วยแบบนี้ได้เลยนะคะก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฮาลาลวันนี้ฮาลาลแท้ๆค่ะคุณผู้ชมเป็นฮาลาลที่เราจะผลักดันสนับสนุน
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม อี ของไทยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อการส่งเสริมสินค้าของชุมชนนะคะให้เข้าถึงทุกบ้านและก็เข้าถึงพี่น้องประชาชนทั่วทุกประเทศด้วยนะคะช่วยกันสั่งซื้อมาเยอะๆนะคะฝั่งนี้หมายเลขโทรศัพท์อะไรคะ
ค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ หนึ่งสองหนึ่ง สองเก้าศูนย์ศูนย์ หรือว่าเข้ามาทักแชทได้ที่เพจ ฮาลาลมาร์เก็ต เว้นวรรคไทยแลนด์ค่ะ Facebook Page นะคะ
ค่ะ นะคะ อันนี้สบู่น้ำดินนะคะ
ค่ะ
ทักได้เลยฮาลาลมาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ฮาลาลมาร์เก็ตก็ยังจัดจำหน่ายโมโมฮิเมะ
ไทย
เครื่องประทินผิวนำเข้าสกินแคร์จากญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ สกินแคร์นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณเล็กคะ
ของเราก็ศูนย์ แปด หก สาม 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 เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ หรือว่าทักแชทที่เพจ โมโมฮิเมะ Thailand Made in Japan Halal Skincare ได้นะคะ แอดมินพร้อมตอบทุกเวลาค่ะ
นี่แล้วก็ส่งตรงส่งเร็วที่สำคัญส่งจริงไหมคะ
ส่งจริง
ส่งจริง
ส่งจริงค่ะ
ค่ะส่งเร็วด้วยค่ะ
แน่นอนส่งเร็วส่งจริงอันนี้นะคะ แน่นอนเลยอยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคส่วนไหนร่วมกันมาสนับสนุนสินค้าฮาลาลของประเทศไทยได้นะคะ ของดีของเด็ดนะคะที่สำคัญสร้างอาชีพสร้างรายได้ผลักดันสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยได้อีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวถามทีมงานก็เหลือเวลาอีกเยอะไหมคะอ่าเหลือเยอะไหม นะคะก็ฝากไว้นะคะในการที่จะนะคะสั่งซื้อได้ยังคงมีเวลาอยู่นะคะ ตลอดวันนี้เขาบอกว่าช่วงเดือนรอมฎอนให้ทั้งเดือนไหมโปรนี้
โปรนี้ให้ทั้งเดือนนะคะแต่ว่าบอกว่ามาจากช่องห้า
ให้ทั้ง
อ่า
รายการ
Talk Together ให้มาเลยทั้งเดือนเลยฝั่งนี้ให้ทั้งเดือนไหมคะ
Talk Together นะคะ
เช่นกันค่ะทั้งเดือนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับโปรเดือนรอมฎอนแบบนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของทางรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าว่าเราจะพาใครมา Talk Together ร่วมกันหาคำตอบกับคุณ พบกันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ